ไทยเองก็มีประชากรที่มากกว่าฝั่งกัมพูชาถือว่าหลายเท่าตัวอยู่แล้วนะครับประมาณมากกว่าประมาณสักสี่เท่าตัวอายุแต่ว่าอายุโอเคอายุของเขาเนี่ย อ่าก็ถือว่ายังต่ำกว่าบ้านเรานะเราอายุมากกว่าเขาประมาณสี่อ่าแบบของเขาประมาณยี่สิบหกใช่ไหมครับอายุเฉลี่ยของเราประมาณสักสี่สิบปี รายได้ต่อหัวแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำของไทยเนี่ยสูงกว่ากัมพูชาประมาณสามเท่าตัวฉะนั้นนี่คือความแตกต่างเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นขนาดของเศรษฐกิจเลยไทยเนี่ยใหญ่กว่ากัมพูชาประมาณสิบเอ็ดเท่า แต่กัมพูชาเองเนี่ย มีอัตราการเติบโตหรือว่า จี ดี พี ที่เฉลี่ยกว่าบ้านเรานะครับ เพราะฐานของเขาต่ำนะของเขาก็เติบโตเฉลี่ยประมาณสัก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของไทยประมาณสักเกือบเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็สะท้อนเห็นว่าไทยเนี่ยเศรษฐกิจใหญ่แต่จะเริ่มโตช้าแต่กัมพูชาเป็นเศรษฐกิจที่โตเร็วนะครับแต่ว่าก็เกือบเกือบครึ่งหนึ่งเนาะมันก็มาจากสแกมเมอร์ครับมาจาก call center นะครับอ่าอันนั้นก็ตามฝั่งของอเมริกาที่เขาเปิดเผยตัวรายงานออกมาใช่ไหมครับ ทีนี้ในมุมอีกมิติหนึ่งเนี่ยคือไทยเองก็ยังถือว่าเป็นผู้นำทางการค้าแล้วก็การลงทุนในภูมิภาคอยู่นะ นะฮะ ถึงแม้ฝั่งกัมพูชาอาจจะมีการเติบโตเรื่องของ เอฟ ดี ไอ ถือว่าเยอะการส่งออกก็เยอะแต่ว่ายังห่างไทยถือว่าเยอะมากๆนะครับไทยเองก็ยังมีความได้เปรียบเรื่องของอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะฮะแล้วก็มีห่วงโซ่อุปทานถือว่าซับซ้อนอยู่นะครับสำหรับทางฝั่งกัมพูชาเองก็จะเน้นแรงงานที่มีราคาถูกแล้วก็ผลิตสินค้าเพื่อเป็นฐานในการผลิตสินค้าแล้วก็ส่งออกไป ทีนี้ตลาดทุนไทยตลาดหุ้นไทยเองก็ถือว่าใหญ่ นะแล้วก็พัฒนาแล้วกัมพูชาอยู่ในช่วงเริ่มต้นนั่นเอง หนี้สาธารณะเป็นไงหนี้สาธารณะของไทยถือว่าสูงกว่ากัมพูชาเยอะพอสมควรในเชิงของตัวเลขแล้วก็สัดส่วนของ จี ดี พี นะครับซึ่งอาจจะถือว่าเป็นจุดอ่อนในภาพระยะยาวด้วยนะครับ